Hey yo
ใช่เสื้อสวยจริง
your younger brother from another mother yeah
พี่เมย์ สวัส ดีครับ อ๋อเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยเขาบอกอะไรก็ไม่รู้สู้มันหน่อยสู้มันหน่อย
อะไรก็ไม่รู้ อะไร
ว่าไงน้องชาย
ตอนนี้อยู่ไหนครับพี่ ตอนนี้อยู่ไหน
วันนี้เขาเรียกที่ไหนนะ
อยู่ญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นเราอยู่ญี่ปุ่น
อ๋ออยู่ญี่ปุ่น
อยู่โตเกียวอยู่โตเกียวอ่ะเราอยู่โตเกียวอยู่โตเกียว
โตเกียวครับผม
เปียวอ่ะเปล่าเปลี่ยวเลย
อ่ะแปลว่าพี่ทำตามสัญญาแล้วนะพี่พาสี่หนุ่มมาเจอกับซันนี่แล้ว
ถ้าเราสัญญากันเรื่องนี้ด้วยเหรอผมไม่เห็นรู้เลย
เออ เราจะทำยังไงให้เห็นทุกคน
ป้าขาม
อ่ะให้ไกลขึ้น
ได้เห็นทุกคนแล้วแต่ว่าอยากเห็นพี่เมย์ด้วยพี่เมย์เข้ากล้องมา เพราะถอดคน อาจารย์ทั้งสี่ท่าน แล้วก็แม่อีกหนึ่งท่าน
ใช่กันโมโม ตกลงนี่ไลฟ์ใครเนี่ย
เข้ามาเจอ
แล้วเดี๋ยว
ไปแล้วครับ